เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผมยอดผู้ติดตามใน TikTok กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มันทำตามผมกันได้ง่ายเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเนี่ยเรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า smm dollar dot com แบบนี้ครับผมไปพิมพ์ค้นหาตามมาเนาะอ่ะแล้วพอเราพิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะได้เข้ามาในเว็บไซต์แล้วผมในเว็บไซต์ก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะอ่ะในเว็บไซต์ก็จะมีเรื่องลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมใครที่ไม่มีสมาชิกเรากดสมัครกันไปได้เลยเนาะอ่ะแล้วเรากดสมัครกันมาแล้วก็จะมีเรื่องกรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะคลิกตัวนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือใครนะครับผมที่มีบัญชีหรือจะลงชื่อใช้งานก็เรากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมที่คำว่าลงชื่อใช้งานเนาะ อ่ะแล้วเราก็กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ครับผมนะที่อยู่ตรงนี้เนาะอ่ะแล้วก็หลังจากที่เราลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่และบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันได้ แล้วก็จะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเลือกทำการกันได้เนาะหรือใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตัวนี้ เราจะเติมเงินก็กดมาที่ตรงนี้กันได้นะผมคำว่าเติมเงินเนาะอ่ะกดกันมาแล้วที่เติมเงินนะผมในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้เนาะก็ง่ายๆเลยนะผมเพียงเข้ามาแล้วนะผมก็ไปเลือกช่องทางการเติมเงินที่อยู่ตรงนี้ได้ด้วยผมเป็นช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้เลือกเติมเงินเนาะจะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ผม TrueMoney Wallet เนาะ Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ผมเป็นช่องทางให้กับเราที่จะสามารถเลือกเติมเงินกันได้เนาะอ่ะสะดวกสนใจช่องทางไหนเราก็เลือกกันไปได้เลยนะผมในช่องทางการเติมเงินแบบนี้เนาะอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับผม แล้วพอเราเติมเงินไปได้แล้วคราวนี้เรากดกลับกันมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ อ่ะแล้วเรากลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ที่นี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่หรือบริการแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะทำการกันนะผมเรากดเลือกไปที่หมวดหมู่เนาะอ่ะกดไปเลือกที่หมวดหมู่แล้วหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการเยอะแยะมากมายแบบนี้เราก็เลือกกันไปได้เลยผมจะต้องการจะทำเนาะปั๊มผู้ติดตามก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมกดเลือกไปเนาะอ่ะปั๊มผู้ติดตาม TikTok อ่ะแล้วพอเลือกไปได้ก็มีบริการให้กับเราได้บริการต่อเราไปเลือกกันดูผมผมจะเลือกไปอันแรกนี้หรือเลือกกันเนาะกดเลือกไปอ่ะแล้วพอเลือกไปได้ก็มีคำอธิบายเข้ามาบอกเราแบบนี้แล้วผมกับเราได้เขาจะเพิ่มเติมกันได้ด้วยเนาะอ่าผมตามแบบนี้เลยเนาะหรือใครที่เข้าใจอยู่แล้วนะผมเราจะที่เลือกหมวดหมู่และบริการตามผมมาแล้วเนาะคราวนี้เรากดกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะผมมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์ของหน้าโปรไฟล์ TikTok เรากันมาคราวนี้ก็เอาลิงก์มาวางพอได้ลิงก์มาวางแล้วผมเราก็ใส่จำนวนที่เราจะปั๊มไปเนาะอ่ะก็ใส่ไปผมอ่ะและใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้อะไรแบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผม อ่ะก็ง่ายๆแค่นี้เนาะ อ่ะแล้วพอสั่งซื้อไปแล้วนะผมก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้เนาะผมได้รับความสั่งซื้อของคุณแล้วผมง่ายๆเพียงเท่านี้เลยเนาะอ่ะแล้วหลังจากการสั่งซื้อไปค่าสั่งซื้อของเราก็จะเป็นออเดอร์นะครับผมเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้ด้วยเนาะเป็นประวัติการซื้อกับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้แล้วกดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการซื้อประวัติการซื้อจะมีการแจ้งบอกด้วยสถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้กับรถที่สามารถเข้ามาดูกันได้ด้วยแบบนี้เลยเนาะอ่ะอย่างที่ได้เริ่มกันไปสักครู่นี้นะผมก็มีการแจ้งบอกจากทางเว็บไซต์นะครับผมว่าเราดำเนินการแบบนี้ด้วยเนาะทีนี้ก็ให้เรารอกันไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องใจร้อนหรือเร่งรีบอะไรมากมายเลยเนาะก็รอกันก่อนนะผมหรือว่าในระหว่างนี้ที่เรารอกันอยู่หากว่าเกิดมีใครสนใจบริการไหนเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์แล้วว่าเบื่อแล้วอยากจะรออยากจะดูอะไรกันค่าเวลารอผมออเดอร์เนาะก็สามารถที่จะกดไปที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะ อ่ะกดกันมาแล้วที่บริการทั้งหมดหน้าต่างก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถเข้ามาแล้วก็บ้านเอ่อทำการผมเลือกบทหรือบริการอะไรหลายๆอย่างผมกับเราได้สามารถเข้ามาดูเป็นการฆ่าเวลาได้เนาะอ่ะสนใจจะดูอะไรยังไงเข้ามาเป็นการฆ่าเวลาหรือว่าสนใจจะเข้ามาดูเป็นการทำบริการอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดมาได้เลยผมในส่วนหัวข้อตรงนี้เนาะอ่ะก็ตามแบบนี้เลยนะผมหรือว่าใครที่ในระหว่างนี้เกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่ากำลังสั่งซื้ออยู่แล้วเกิดมีปัญหานะผมเลยอยากจะแก้ปัญหาแอดมินเนาะก็สามารถที่จะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าตั๋วเนาะ อ่ะกดเข้ามากันแล้วในส่วนของตั๋วหน้าต่างของตั๋วก็แจ้งปัญหาการบินก็จะเป็นอย่างนี้แล้วผมไปกับเราจะแจ้งปัญหาการบินได้เนาะก็เพียงพิมพ์เข้ามาแล้วเออเพียงกดเข้ามาแล้วผมก็มาพิมพ์หัวข้อพิมพ์หัวข้ออะไรตรงนี้ไปจนเกิดปัญหาเนาะพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วกดส่งตั๋วไปผมง่ายๆเท่านี้ก็เป็นการแก้ปัญหาการบินได้เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่ะตามแบบนี้ไปแล้วผมอ่ะหรือก็ใครนะผมที่ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยแล้วผมใช้งานไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบเราอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูเนาะครับผมแล้วก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะแล้วเรากดกันมาแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะผมหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมกับเราสามารถเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนกันได้เนาะก็ง่ายๆเลยผมเพียงเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนได้คนรู้จักของเรานะผมให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์เพื่อดิ้งเข้ามาในเว็บไซต์เพื่อมาทำการกันนะผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการแนะนำกันได้แล้วว่าเป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ดูอะไรกันไปมากแล้วผมทั้งหัวข้อการแนะนำเพื่อนหรืออะไรต่างๆเนาะแล้วก็ลองกลับมาดูที่ยอดฟอลของ TikTok เรากันดีกว่านะผมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเนาะก็ลองกลับมาดูหน้าจอดูนะครับผม อ่ะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่ผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามใน TikTok เราก็ได้เพิ่มมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะผมแถมจะมีการแถมเพิ่มขึ้นมาให้ผมด้วยแบบนี้ด้วยเนาะใครสนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายเลยผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ให้กดเข้ามาแล้วก็มาเลือกบทหมู่บริการที่ต้องการแล้วกดสั่งซื้อไปนั่งรอสักครู่ได้เลยเนาะอ่ะและในส่วนของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะผมในขั้นตอนการทำปั๊มยอดผู้ติดตามใน TikTok เนาะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมที่จะฝากก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะผมแต่เอาเป็นว่าถ้าหากว่าผมพูดอะไรผิดไปผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมในส่วนของคลิปวิดีโอ TikTok ในวันนี้เนาะอ่ะหรือว่าถ้าผมพูดกันไปถูกแล้วลุงแล้วก็เข้าใจที่ผมสอนไปแล้วผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะผมที่รับชมจนถึงตอนนี้เนาะก็ขอบคุณนะครับ